มาเยาวราชห้ามพลาดเช็คอินเลยนะ จะมาตามรอยลิซ่าหรือว่าจะมาเดินดูไฟ กลางคืนสวยดี ย่านนี้เขาสิวิไลแต่กลางวันต้องทำใจ มีแต่สายไฟให้เช็คอิน มาเยาวราชห้ามพลาดเช็คอินเลยนะ จะมาตามรอยลิซ่าหรือว่าจะมาหาของกิน ร้านค้ามากมาย แยกย้ายกันไปเช็คอินมุมโน้นมุมนี้ก็ฟิน มามาเช็คอินกันนะพี่น้อง มามาเช็คอินกันนะพี่น้อง พอถึงร้านทอง กะว่าจะซื้อสักบาท แถวยาวขนาด งั้นไปตลาดหากินรองท้อง ร้านค้าเยอะเกิน เดินเพลินจนถึงตีสองเอา แล้วไงพี่น้อง พอถึงร้านทองก็หมดเวลา พอถึงร้านทองก็หมดเวลา มาเยาวราชห้ามพลาดเช็คอิน สายไฟเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือไง สายไฟโยงใหญ่ลกลูกตา มันก็ยังดี ยังมีให้นกให้กา ให้กระรอกวิ่งไปวิ่งมา นี่แหละเขาว่าเสน่ห์ไทยแลนด์ แลนด์แลนด์แลนด์
ครับตัวนี้
นี่แหละเขาว่าเสน่ห์ไทยแลนด์
ตัวนี้ แล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็ เก้าสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ ติดติดแค่นี้โชคดีเฮงๆรวยๆ